สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาทำน้ำจิ้มที่ไปกินกับ ปลาเผากันค่ะนี่คือน้ำจิ้มถั่วนะคะ ก็เราก็จะเตรียมพริกกับกระเทียมนะคะเอามาตำให้ละเอียดนะเอามาโขลกให้ละเอียด ก็คือว่าถ้าเราชอบเผ็ดเราก็ใส่เยอะนะคะเอาตามความชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยของเรานะคะ หลังจากที่เราโขลกละเอียดไปแป๊บหนึ่งนะคะเราก็จะใส่ถั่ว พริกเนี่ยเราก็ รอให้โขลกละเอียดพร้อมกับถั่วตัดของเราก็ได้นะคะเราใช้เป็นถั่วตัดนะคะเพราะว่ามันจะมีรสชาติหวานเราจะได้ไม่ต้องใส่น้ำตาลเยอะไปด้วยนะคะก็ทำให้ตำ ละเอียดขึ้นนะคะ ก็ใครชอบมากน้อยขนาดไหนก็ ให้มันพอดีกับพริกนะคะแล้วก็โขลกให้ละเอียดเลยค่ะทีนี้ก็ รีบโขลกให้ละเอียดเลย น้ำจิ้มปลาเผาอันนี้นะคะก็ แล้วแต่คนชอบนะคะส่วนบ้านเราก็คือถ้ากินปลาเผาหรือว่ากิน ปลานึ่งแปะซะพวกเป็นเมี่ยงปลานึ่งปลาเผาอย่างนี้นะคะเราก็จะชอบน้ำจิ้มถั่วกันมากๆเลยค่ะแม้ว่าจะเป็นเมี่ยงปลาเมี่ยงกุ้งเมี่ยงหมูนะคะเราก็คือ ชอบน้ำจิ้มถั่วกันมากๆเลยค่ะบ้านเรานะคะ เราก็จะโขลกให้ละเอียดไปเรื่อยๆนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะมาปรุงรสค่ะ เราจะปรุงรสเนี่ยนะคะอย่าลืมเตรียมน้ำอุ่นนะคะ อันดับแรกเราก็ใส่น้ำตาล ตามด้วยผงปรุงรสนะคะผงชูรสค่ะ แล้วก็ใส่น้ำปลานะคะตามความชอบนะคะชอบเผ็ดชอบหวานก็ปรุงตาม ที่เราชอบได้เลยค่ะ ใส่มะนาวค่ะ มะนาวอันนี้นะคะเราอย่าไปใส่เยอะถ้าเราไม่ชอบเปรี้ยวนะแต่ว่ามันแล้วแต่ความชอบ ของแต่ละบุคคลนะคะ เราก็จะใส่ลงไปนะคะตามความชอบ อันนี้เราจะไม่มีแบบว่าการตวงนะคะมันเป็นการปรุงรสชาติที่ แล้วแต่บ้านไหนชอบนี่เติมน้ำอุ่นนะคะอย่าลืมน้ำอุ่นนะ นี่เพื่อให้แบบว่า ละลายได้ดีเนาะ นี่ ก็มาม้วนๆโขลกๆให้มัน เข้าเนื้อกันนะคะ หลังจากนั้นก็ชิมดูและปรุงตามใจชอบของเรานะคะบ้านเรา ชอบรสชาติแบบไหนเราก็ ปรุงตามรสชาติที่เราชอบได้เลยนะคะอาหารไม่มีถูกไม่มีผิดค่ะเราสามารถปรุงได้ เรื่อยๆเลยนะคะแล้วแต่ความชอบของเราค่ะ โอเคนะคะ และนี่ก็เสร็จแล้วนะคะ หลังจากนี้นะคะ เราก็ นำผักชีและต้นหอมที่เราซอยไว้นะคะ มา ใส่ในน้ำจิ้มนะคะ อันนี้เราแบ่งเป็น2ถ้วย เพราะว่าในบ้านมีคนที่แบบว่าไม่ชอบกินผักนะคะ เราก็จะแบ่งเป็น2ถ้วยนี่ออกมา น่ากินมากๆเลย ปีใหม่อย่าลืมไปทำกินกันนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะทุกคน